ช่องนี้ น่ามีตัวนะ ลองดูนะ ลมก็แรงโพดตรงนี้ อืม ตีกันแน่นๆเลย โอ้ โอ้ลมแรงครับ โอ้ กัดเยอะนะกัดแต่กัดแบบ ไม่เต็มใจกัดเท่าไหร่ ตอนยางบางมาก โอ้ยกัดอยู่นะ แต่ อืม เนี่ยกัดอยู่นะนั่น นี่โดนแล้ว นี่โดนแล้ว จะโดนได้ รถมา ครับ ได้ไหม เอ้วัดตอนช่วงรถมาพอดีเลย เอ้กัดจนได้ตุบตุบตุบอยู่ อือหือ หลุดพอดีเลยอีไซส์สวยนะไซส์นี้ นะครับปลาช่อนไซส์นี้ นี่ครับไซส์นี้ งามอยู่งามอยู่ไซส์เนี้ยเฮ้ย ไซส์กำลังงามๆครับ กัดเหยื่อยางสเน็คคิงนะครับนี่ นี่นะสเน็คคิงสีม่วงนะครับ งามๆเลยครับกับปลาช่อนไซส์อย่างนี้แหละ โอเคเลยไปเดี๋ยวลองตีต่อนะน่าจะมีตัวอีกนะ โอเคครับผม มาเอาอีกไหม นั่นมีตัวอีกแล้ว อืม นั่นนะ โอ้โห กัดดุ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 ดเลยว่ะ หลายตัวเนี่ยตรงนี้ เราวัดปากเลยเราวัดปลาปากฉีกหมดอะ โอ้ล้มล้มล้ม นั่นล้มอยู่วะ ปลามันหลายตัวนะตรงเนี้ย โอ้ อืมมันน้ำไม่ ไม่มีลมนี่ตีสบายตีมันเลยเนี่ย โอ้ ตื่นแล้วบอก ตามมาออกเว้ย ต้องรอสักพักหนึ่งมันถึงกลับเข้ามาหรือเปล่าวะเนี่ย หายไปเลย กัดอยู่ดีหายเลย โอ้ขึ้นอยู่นู่น ข้างนอกนู่น เราอีกไหมถ้าไม่กัดเลย ค่อยวนกลับมาซ้ำไปหาริมหนึ่งกันนะ อ่ะโอเค แก้มตรงนี้ค่อยมาซ้ำนะ ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ <laughs> เดี๋ยวผม เอาแล้วนะครับยายาสเน็คคิงนะครับ เป็นของน้านะนับเป้นะนับเป้ฟิชชิ่งนะครับนะสเน็คคิงสีม่วงนะที่ตีมัน โอเคผมขอบคุณรับชมครับขอให้ท่านครับบาย